สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ จัดทรงคาเฟ่นะครับผม สวยมากนะครับ หล่อๆเลย ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ทะเบียนนะครับ สวยเลขสวยนะครับ หนึ่งสองสาม นครราชสีมานะครับ ชุดสีเดิมนะครับ อาจจะมีรอยร่องรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งาน โดยรวมสวยนะครับผม ใส่แฮนด์จับโช้คนะครับ พร้อมกระจกปลายแฮนด์มา ไมล์นะครับ อยู่ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับผม อันนี้ท่อผ่านะครับ ใส่เกียร์โยงมาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ใส่คาบูนะครับ คาบูแต่ง เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย สวยมากคันนี้ มีกันลมด้วยนะครับ โดยรวมสะอาดนะครับ คันนี้ไม่โทรมนะครับ ท่อนะครับ จะมีจุกลดเสียงให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ